สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาสู่เบิ่งอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาร้าผัดจ้าพี่น้องค่ะขาดบ่ได้พริกในฮั้วในสวนเฮาเองจ้าพี่น้องอันนี้ซื้อมาจ้ะกับอันนี้จ้ะก็สิมีซุกินี่ลวกกับผักกะหล่ำผักกาดห่อเฮาน่ะกะหล่ำนั่นละลวกจ้าพี่น้องกับผักกาดขาวนะจ้าแล้วก็พริกหยวกหวานขาดไม่ได้อันนี้พระเอกของงานคือปลาร้าผัดจ้ะพี่น้องค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวก็บ่ได้อุ่นดอกจ้ะพี่น้องเว้าหลายยายความก็สิบ่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> มาจกข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะทุกคนจกข้าวเหนียวแซ่บๆจ้ะนี่เอาจักปั่นกันนะมาจ้ะแซ่บๆบ่เว้าหลายยายความจ้ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นก็ขอตุ๋ยก่อนเนาะจ้ะปลาร้าผัดของเฮาจ้ะโอ้ยพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วถั่วจ้ำเป๊ะๆเลยทุกคนกะหล่ำเห็นบ่จ้ำเป๊ะๆทุกคน ยาวส่ำหน้าคนเอาโลดพี่น้อง มา พริกหยวกหวาน หวานแฮง เม็ดก็บ่มีแล้วจ้ะ สุกอย่างนี้ ไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วกระโดดฮ้านเวทีคือเก่านะจ้ะ กับแจ่วปลาแดกบองจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ เผ็ดจักหน่อยอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> กะแซ่บๆ โดนๆ ได้กินเทื่อ กะดีใจค่ะพี่น้อง กะสิเฮ็ดน้ำพริกถ้วยเก่าคือเก่า จ้ำจนเกลี้ยงแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ จั่งพ้อกันใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ